สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะกับ Smiley Fortune นะคะ ก็วันนี้นะคะมาอัปเดตพลังงานกันนะคะของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ปี 2000 นะคะ 24 นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ <laughs> ที่ไม่ได้ทำเดือนตุลาคมให้นะคะ เพราะว่าจริงๆทำสไลด์เสร็จแล้วนะคะ แต่ไม่มีจังหวะเลยนะคะ ที่จะแบบมาอัดเนาะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ จะเป็นการวิเคราะห์จาก Western Astrology นะคะ หรือว่าการเดินทางของดวงดาวนะคะ ใครที่ไม่รู้จัก Western Astrology นะคะ ก็สามารถเช็คได้จากวันเดือนปีเกิดของตัวเองได้เลยนะคะ จะเป็นตามนี้เนาะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการวิเคราะห์ของเดือนพฤศจิกายนเป็นภาพรวมนะคะ ใครที่อยากรู้Western Astrology ของตัวเองนะคะ ที่จะแบบมันจะเป็นเหมือนกับบาร์โค้ดของเราตอนที่เราเกิดมานะคะ มันจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะ ทุกคนจะมีข้อมูลแต่เฉพาะของแต่ละคนนะคะ ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ได้นะคะ มันก็ search ได้นะคะว่า Western Astrology Birth Chart นะคะ เข้าไปก็กรอกชื่อนะคะ วันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็สำคัญมากคือเวลาและสถานที่เกิดนะคะ ต้องใส่เป๊ะๆนะคะ เป็นหลักเวลาแล้วก็นาทีนะคะ ใครที่ไม่ทราบนะคะ ไปดูที่ใบเกิดของตัวเองได้นะคะ เราก็จะได้ชาร์ตมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ จะได้รับเป็นบ้านนะคะ ทั้ง 12 บ้านนะคะ แล้วก็เป็น Sun Moon นะคะ เป็นเหมือนพวก Zodiac Sign นะคะ ว่าอะไรของเราอยู่ที่ไหนยังไงบ้างนะคะ ก็ถ้าใครขี้เกียจนะคะ ทางเรามีบริการนะคะ อ่าน Birth Chart ของคุณให้นะคะ สามารถใช้ได้ตลอดชีวิตนะคะ ก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะคะ โอเค พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพลังงานภาพรวมนะคะก่อนนะคะ ก็หลักๆนะคะ ก็จะมีวันที่ 1 นะคะ วันที่ 1 ใน New Moon in Scorpio นะคะ ก็จะเป็นวันที่เรามีเซนส์สัมผัสที่ 6 ได้ ลึกซึ้งนะคะ เป็นวันที่เหมือนเซนส์ดีนะคะ เป็นช่วงที่เหมาะกับการเริ่มต้นใหม่นะคะ อาจจะบางคนอาจจะเจอเรื่องราวลึกลับนะคะ บางคนอาจจะได้รับข่าวสารของ บุคคลที่ ล่วงลับนะคะ หรือว่าอาจจะได้ข่าวไม่ดีบางอย่างนะคะ สำหรับแบบ คนที่ป่วยหรืออาจจะมีคนเสียชีวิตไปนะคะ ก็ เป็นช่วงที่เหมาะกับการ คุยกับตัวเองอย่างลึกซึ้งนะคะ วันที่ 3 พฤศจิกายนนะคะ Mercury เข้า Sagittarius นะคะ ก็คือเป็นวันที่ ผู้คนเนี่ยจะชอบการสื่อสารการเจรจานะคะ อาจจะเจอข่าว มากมายนะคะ โดยเฉพาะข่าวจากต่างประเทศนะคะ เพราะ Sagittarius เนี่ยเป็นการเดินทางเนาะ ก็จะเป็นวันที่เหมาะกับการสำรวจนะคะ การแสวงหาความรู้ใหม่ๆนะคะ วันที่ 4 นะคะ วันที่ 4 ก็จะ คล้ายๆกับวันที่ 3 เลย แต่อาจจะเป็นข่าวสารของการ action การเจรจานะคะ จะได้รับข่าวสารมากมายนะคะ จากต่างประเทศนะคะ ข่าวอะไรใหม่ๆนะคะ ข่าวดารานะคะ แล้วก็เป็นวันที่ เหมาะที่จะ ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ การแสดงออกความเป็นตัวของตัวเองนะคะ การแบบเปิดช่องใหม่ การ launch product ใหม่ๆ การ ทำวิดีโอใหม่ หรือว่าการแสดงออก ในรูปแบบที่เราเป็นตัวของตัวเองนะคะ ต่อมาวันเด่นๆอีกวันนึงก็คือวันที่ 12 นะคะ วันที่ 12 ในวีนัสเข้าไปใน Capricorn นะคะ ก็คือดาวศุกร์นะเข้าสู่ราศีมังกรนะคะ จะเป็นวันที่ เหมาะสำหรับการพัฒนาความสัมพันธ์เกี่ยวกับการเงินนะคะ ก็คือเหมือนเป็นคนที่มีคู่รักมีแฟนก็จะเหมาะกับการ วางแผนคุยกันเรื่องการเงินในระยะยาวนะคะ การจัดการในเรื่องการเงินหรือว่าความมั่นคงในระยะยาว การวางแผนซื้อบ้านซื้อรถนะคะ วันนี้ก็คือเหมาะกับการคุยกับคนที่คุณรักไม่ว่าจะเป็น แฟนนะคะ เป็นคู่หมั้น เป็นสามีภรรยานะคะ หรือว่า คนที่อยู่ในบ้านเดียวกันนะคะ ครอบครัวพี่น้องนะคะ สามารถทำได้นะคะ เป็นวันที่เหมาะกับการวางแผนการเงินการสร้างความมั่นคงในความสัมพันธ์ นะคะ ถัดไปวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ เป็นวันที่Saturn Direct ใน Pisces นะคะ ก็คือดาวเสาร์เนี่ยเดินหน้าตรงในราศีมีนนะคะ จะเป็นวันที่เหมาะกับความ การทำงานหนักนะคะ การ ทำอะไรตามเซนส์นะคะ การที่ เราควรจะมีความรับผิดชอบ และควรจะมีการทำงานอย่างเป็นระบบนะคะ วันที่ 15 ใครที่เหมือนกับว่าจัดการชีวิตตัวเองไม่ดีนะคะ การงานตัวเองไม่ดีนะคะ สร้างระบบไม่ดีนะคะ อาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เพื่อทำให้คุณได้ตระหนัก ถึงสิ่งที่ ปัญหาที่เราสามารถแก้ไขได้นะคะ อาจจะมีการ ต้องทำงานหนักแล้วก็เวิร์กกับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ มันจะมีทรายบางอย่างเกิดขึ้นนะคะในวันนี้ ต่อไปนะคะเป็น Full Moon in Taurus นะคะ ก็คือเป็นพระจันทร์เต็มดวงในราศีพฤษภนะคะ จะเป็นช่วงที่จะได้เก็บเกี่ยวผลลัพธ์จากการทำงานที่หนักหน่วงนะคะ แล้วก็เป็นวันที่ ชีวิตของเรานะคะ หรือว่าความคิดของเราเนี่ยจะ เน้นไปที่ความมั่นคง ความปลอดภัยในการเงินนะคะ เราจะได้กลับมาทบทวนว่า ตัวเราในจุดนี้เนี่ยมีความมั่นคงหรือยังนะคะ มีความ โอเคในชีวิตหรือยัง เรารู้สึกว่าเราสามารถแบบ ซื้ออะไรโดยที่เราไม่ได้จะต้องมานั่งเครียด แล้วก็มานั่งผ่อน มานั่งแบบกลุ้มใจทีหลัง หรือว่าสามารถกินอะไรโดยที่ไม่ต้องมากังวลว่ามันจะแพงเกินไปได้หรือเปล่า นะคะ มันจะเป็นช่วงที่เราจะได้แบบทบทวนหนักมากนะคะ เรื่อง ของ ความมั่นคงและปลอดภัยในชีวิตของเรานะคะ ก็เป็นช่วงดีที่จะได้ทบทวนนะคะ เรื่องนี้นะคะ โอเค ต่อไปวันที่ 20 นะคะ วันที่ 20 พลูโตเข้า Aquarius นะคะ ก็จะเป็น ในช่วงนี้นะคะ เราอาจจะได้รับการ เขาเรียกว่าอะไรนะ อาจจะได้รับข่าวสารนะคะ ในเรื่องการเปลี่ยนแปลงหรือการปฏิวัตินะคะ ในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ อาจจะได้รับข่าวสารในเรื่องแบบ การอัปเดตเทรนด์ AI นะคะ เป็นเรื่องของการพัฒนาอะไรใหม่ๆ ที่มันจะแบบสั่นสะเทือน โลกใบนี้นะคะ หรือว่าสั่นสะเทือนการใช้ชีวิตของเรานะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมติดตามข่าวสารนะคะ ในช่วงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใคร อยากจะทำโปรเจกต์นะคะ อยากจะ มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ ให้นั่งสมาธิในวันนี้จะดีนะคะ หรือว่าให้แบบทบทวนนะคะ คิด อะไรบางอย่างนะคะ ที่จะแบบเป็นอะไรใหม่ๆ ไม่เหมือนใครมีความยูนิคนะคะ วันที่ 20 เนี่ยจะเป็นวันดีนะคะ หรือใครอยากจะเสนอโปรเจกต์นะคะ เสนอหัวข้อ นะคะ หัวข้อสัมมนา หัวข้อรายงาน หัวข้อ ในเรื่องต่างๆ กับที่ทำงานหรือกับที่โรงเรียนนะคะ ให้เลือกวันนี้ได้นะคะ โอเค ต่อไปนะคะวันที่ 22 นะคะพฤศจิกายนนะคะ Sun เข้า Sagittarius นะคะ ก็ พลังงานก็จะ มาเป็นการ action อีกแล้วนะคะการเดินทางนะคะเราจะรู้สึก อยากเดินทางอยากผจญภัยอยากทำอะไรใหม่ๆนะคะ เราจะรู้สึกว่าเราอยากแสดงออกในสิ่งที่เราคิดนะคะอยากจะลุยมุ่งหน้าเริ่มทำได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะต่อเนื่องไปถึงวันที่ 26 พฤศจิกายนที่ Mercury เนี่ย retrograde นะคะถ้าไม่รีบทำนะคะในช่วงวันที่เดือนนี้นะคะ อะไรที่คิดไว้แล้วยังไม่ได้ทำเนี่ยเริ่มทำได้เลยตั้งแต่วันที่ 3 เป็นต้นไปนะคะเพราะว่าการสื่อสารการเดินทางเนี่ย หลังจากวันที่ 26 เนี่ยค่ะมันจะเกิดการติดขัดนะคะ การสื่อสารการเจรจาการเดินทางนะคะถ้าอยากทำให้รีบทำก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นหลังจากวันที่ 26 มันจะ retrograde ก็คืออาจจะเกิดการติดขัดในการสื่อสารนะคะ โอเค มันจะแบบว่า ต้นเดือนเนี่ย จะมีการ เหมือนกับว่าให้มาทบทวนตัวเองว่าอยากทำอะไรทำเลยอยากสื่อสารอะไรสื่อสารเลยนะคะแล้วก็กลับมาดีฟลงไปอีกครั้งเนี่ยในช่วงกลางเดือนเหมือนเป็นการทบทวนตัวเองอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ทริกเกอร์นะคะแล้วก็ทบทวนว่าอะไรดีไม่ดีอะไรที่เราอยากปรับปรุงในชีวิตนะคะแล้วมันก็เหมือนจะกลับมาให้เราลุยได้อีกครั้งหนึ่งวันที่ 22 พลังงานเดือนนี้โดยรวมมันจะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูโดยรวมของแต่ละ ดาวแต่ละดวงกันนะคะว่ามันส่งผลอะไรต่อเดือนนี้บ้างนะคะเดี๋ยวจะแบบไปคร่าวๆพอนะคะ ไปที่ Sun กันก่อนนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าเดือนนี้มัน Sun เข้า Sagittarius นะคะหรือว่าเข้าสู่ราศีธนูทีเนี้ย ราศีธนูเนี่ยมันเป็น Free Spirit and Fun เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากทำอะไรทำนะคะตามใจเลยนะคะเป็นช่วงที่เหมาะกับการแสวงหาความรู้ผจญภัยนะคะเดินทางนะคะเปิดโอกาสในการเรียนรู้นะคะแล้วก็ทำอะไรที่ไม่เคยทำนะคะ ใครที่เหมือนมีอะไรที่อยากทำแบบ อยากจะไปลองวาดรูปอยากจะไปโรงเรียน แบบมวยไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลองทำได้เลยนะคะจะดีมากเพราะว่ามันจะทำให้เกิดแบบ การเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็เราก็จะทำให้เหมือนกับว่าเราจะค้นพบอะไรบางอย่างที่ เราอยากจะทำได้นะคะในช่วงโดยเฉพาะในช่วงแบบมันจะทำให้เรารู้ในช่วงปลายเดือนนะคะว่า สิ่งเนี้ยจริงๆเราอาจจะต่อยอดพัฒนาไปได้นะคะแล้วก็ อาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ในชีวิตเลยเหมือนแบบว่า เราแบบสมมุตินะคะ แม่หมอไม่เคยแบบลงคอร์สทำอาหารแล้วไปลงคอร์สเนี่ยแล้วก็แบบไปค้นพบว่าเฮ้ยเราเก่งนี่หว่าเราทำได้แล้วจริงๆมันมีไอเดียที่เราจะต่อยอด เปิดร้านออนไลน์อะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้คือสมมุติให้เฉยๆนะคะว่าพลังงานของเดือนเนี้ย ในตัวเรามันจะเป็นอย่างนี้ ก็คือ มันจะทำให้เรารู้สึกมุ่งมั่นที่อยากจะทำให้ชีวิตเราเนี่ย ดีขึ้นพัฒนาขึ้นแล้วก็ ไปสู่ในแบบจุดที่มันดีกว่าเดิมไปสู่จุดที่แบบเราอยากให้เราเป็นอะไรแบบนี้ค่ะ ต่อไปดูที่มูนกันบ้างนะคะ ส่วนมูนนะคะก็คือ ช่วงต้นเดือนนะคะจะเป็น New Moon ใน Scorpio ก็คืออย่างที่บอกอาจจะมีเซนส์สัมผัสที่ 6 อาจจะมีความลึกซึ้งในความคิดนะคะ ในช่วงต้นเดือนนะคะ แล้วพอกลางเดือนเนี่ยก็จะได้มาตกตะกอนนะคะ เพราะว่าเป็น Full Moon ใน Taurus เนาะ Taurus ก็คือเหมือนกัน หยุดนิ่งนะคะ อยู่กับที่นะคะ มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ให้แบบว่า ได้ทบทวนนะคะ สิ่งที่ เราต้องการจริงๆนะคะ มีความ grounding ของชีวิตตัวเองว่าโอเคพื้นฐานชีวิตของเราเนี่ย เราต้องการอะไร เราอยากให้ชีวิตเราดำเนินไปแบบไหนนะคะ ไม่เหมาะกับการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันทันใดนะคะ เป็นช่วงที่แบบค่อยๆตกตะกอนค่อยๆวางแผน ค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ว่าก็คือให้ลุยให้ทำนะคะ พอตกตะกอนได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันเริ่มต้นที่ New Moon in Sagittarius ก็คือเริ่ม ทำเลย แล้วมันก็จบที่ New Moon in Sagittarius เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเป็นการลุย แล้วก็มาทบทวนตัวเองนะคะ แล้วก็ตกตะกอนแก้ไข แล้วก็ลุยใหม่นะคะ ลุยลุยกันนะคะ ก็เหมาะสำหรับวางแผนจัดระเบียบชีวิตสร้างรากฐานชีวิตนะคะ เหมาะกับการกลับมา grounding อยู่บ้านตัวเองนะคะ เขาเรียกพัฒนาบ้านตัวเองนะคะ จัดบ้าน ตกแต่งบ้าน ทำอะไรเกี่ยวกับ พื้นฐานในชีวิตนะคะ การกลับมาดูแลร่างกายนะคะ กินอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะ กลับมาออกกำลังกายนะคะ มา เล่นโยคะ สร้างพื้นฐานในร่างกายให้ดีนะคะ เหมาะกับการทำความสมาธิ ทำสมาธินะคะ สำรวจความรู้สึกตัวเองนะคะ แล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ก็เดือนนี้นะคะ มูนก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราถัดไปนะคะ เป็นวีนัสเป็นเรื่องความรักกันบ้างนะคะ เดือนนี้เนี่ย วีนัสใน Sagittarius เนี่ยเป็นเดือนที่เหมาะกับการ find true love นะคะ ก็คือ เป็นเดือนที่เหมาะกับการเปิดเผยความรู้สึกตัวเองนะคะ ตามหารักแท้นะคะ ใครที่ไม่มีคู่อยากมีคู่นะคะ เดือนนี้ก็คือเหมาะนะคะ เหมาะกับอะไรนะคะ เหมาะกับการเปิด Tinder นะคะ เหมาะกับการเดินทางไปสถานที่ต่างๆ เพื่อไปหา คนรักนะคะ เหมาะกับการปักหมุดไกลๆนะคะ เจอความรักที่แบบว่า ที่หาความรักที่แบบมั่นคงนะคะ เพราะว่าวันที่กลางเดือนเนี่ย วันที่ 12 เนี่ย วีนัสจะเข้าแคปริคอร์นนะคะ ก็คือจะเหมาะกับการที่วางแผนความรักในระยะยาวนะคะ ใครที่ ยังไม่ตัดสินใจนะคะ ว่าฉันอยากมีคู่หรืออยากจะโสดต่อไปนะคะ เป็นช่วงที่เหมาะกับการทบทวนตัวเองนะคะ ส่วนคนที่มีความรักอยู่แล้วนะคะ เป็นช่วงที่เหมาะกับการวางแผนทางการเงินนะคะ จับเข่าคุยกันนะคะว่า มันมี อะไรที่เราอยากทำในระยะยาว หรืออยากตั้งเป้าหมายร่วมกันในระยะยาวนะคะ บางคนอาจจะโดนขอแต่งงานได้นะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็แสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะ แล้วก็เหมาะกับการที่จะ คุยกับตัวเองนะคะ ปิดปมความรู้สึก ในเรื่องความรักนะคะ ปมในใจของบางคนนะคะ ในช่วงปลายเดือนเนี่ย อาจจะ รู้สึกเหงานะคะ บางคนที่แบบโสดหรือว่ามีความรักที่แบบไม่ชัดเจนไม่สมหวังเนี่ย ช่วงปลายเดือนเป็นช่วงที่ อาจจะรู้สึก เขาเรียกว่าอะไร ดีฟได้นะคะ ก็ ให้ทบทวนตัวเองดูนะคะ ช่วงกลางเดือนนะคะ กับต้นเดือน ว่าความรักที่เราต้องการจริงๆคืออะไรนะคะ ต่อไปค่ะ Mars นะคะ เดือนนี้เหมาะกับการ Grand Action นะคะ การแสดงออกที่ เป็นตัวของตัวเองนะคะ เข้า Public Eye นะคะ เพราะว่าเป็น Leo นะคะ ก็คือแสดงออกออกมาเลยนะคะ ถ้าสังเกตดีๆ เดือนนี้จะสังเกตเห็นว่า โซเชียลมีเดียมันจะเดือดนะคะ ใครอยากพูดอะไรเขาก็จะพูด ใครอยากแสดงออกอะไรก็จะแสดงออกเลยนะคะ ไม่มีความแบบ เขาเรียกว่าอะไร คิดซ้ำสองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าเราคิดจะแสดงออกในทางที่ดีนะคะ หรือว่า อยากจะเปิดช่อง อยากจะเป็น อินฟลู อะไรอย่างนี้นะคะ ช่วงนี้ก็คือเหมาะมากในการแบบ action ออกไปนะคะ เพราะว่าเดือนนี้เหมาะกับการสื่อสารความเป็นผู้นำ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่าเป็นการพัฒนาแบบพวกเปิดร้านใหม่ๆนะคะ ถ้าอยากจะแบบ มีการวางแผนที่จะแบบทำธุรกิจใหม่ๆอะไรเดือนนี้ก็คือ action แล้วมันจะดีเลยนะคะ ต่อไปนะคะ Mercury นะคะ การสื่อสารนะคะ ก็คือเป็นเดือนที่ be brave in communication นะคะ ก็คือ คิดอะไร ให้พูดในสิ่งที่ใจเราต้องการนะคะ สิ่งที่ใจเราอยากสื่อสารออกไปนะคะ ไม่พูดในสิ่งที่แบบ เราไม่ได้คิดอย่างนั้น แต่เราแบบต้องแกล้งพูดออกไป หรือว่าต้องแบบแสร้งพูดออกไปนะคะ เหมาะกับการสื่อสารทางไกลนะคะ การติดต่อผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ การ สื่อสารกับลูกค้าต่างชาติต่างภาษานะคะ เหมาะมากนะคะ การสื่อสารเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ ก็จะดีนะคะ ทีนี้นะคะ พอหลังจากวันที่ 26 เนี่ย Mercury จะ retrograde นะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่ 26 พฤศจิกาจนถึง วันที่ 1 ธันวาคมนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่การสื่อสารติดขัด เพราะฉะนั้นใครมีอะไรให้พูด อยากพูด อยากทำ รีบพูด รีบทำนะคะ อยากเดินทาง รีบทำก่อนนะคะ เพราะว่าหลังจากวันที่ 26 ไปแล้วเนี่ย มันจะ ติดขัดได้ มีปัญหาได้นะคะ หรือว่าการมีการสื่อสารข้อมูลผิดพลาดได้ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ถัดไปนะคะ ถัดไปก็คือจะเป็นภาพรวมนะคะ หลายๆของ หลายๆดาวนะคะ มี Saturn นะคะ Saturn นี่อยู่ในอะไรนะ มองไม่ชัด อ๋อ In Pisces นะคะ ก็จะ retrograde นะคะ ก็คือเป็นช่วงที่แบบว่า spiritual awakening นะคะ ก็คือเหมือนจะได้เกิดการทบทวนตัวเองนะคะ แล้วก็เหมือนแบบ รู้จักตัวเองในแง่มุมที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ ในเดือนนี้นะคะ Uranus retrograde นะคะ เพราะฉะนั้นก็ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆนะคะ แต่ว่าไม่ยิ่งใหญ่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตโดยรวมมากนักนะคะ อาจจะส่งผลแบบโดยรวมของแบบ โลก เขาเรียกว่าอะไรอะ พลังงานโดยรวมของโลกนะคะ แล้วก็พลูโตนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านเทคโนโลยีหรือว่าการคิดค้นอะไรใหม่ๆนะคะ Node retrograde นะคะ ไม่เหมาะจะทำงานใหม่ๆนะคะ ที่แบบว่าสมัครงานใหม่ สายงานเดิมหรืออะไรแบบนี้นะคะ เหมาะกับการแบบ เรื่องการงานเนี่ยเหมาะกับการแบบว่าเป็นเจ้าของกิจการทำอะไรที่เป็นของตัวเองเดี๋ยวนี้จะเหมาะนะคะ แต่ถ้าเหมือนกับว่าถ้าจะสมัครงานเป็นลูกน้องหรือว่า เป็นสมัคร อะไรที่มันเหมือนกับว่าเป็นงานเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่เหมาะนะคะ เดือนนี้ทำอะไรที่เป็นของตัวเองนะคะ หรือว่าแบบเป็นในหลักแบบหัวหน้างาน หัวหน้าโปรเจกต์ อะไรที่เราแบบเป็น ได้แบบเป็นหัวหน้าค่ะ จะเหมาะ แล้วก็เดือนนี้นะคะ เหมาะกับการ สำรวจตัวเองนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้เรารู้สึกถึงความ balance ภายในจิตใจอะค่ะ ว่า เรามีความสุขกับเรื่องอะไร แล้วทำไม หรือว่าเราทำไมเรายังไม่มีความสุข พูดอะไรไม่รู้เรื่องแม่หมอ โอเค เอาใหม่นะคะ มันเหมาะกับการสำรวจข้างในจิตใจของเรานะคะว่า balance ความสุขความทุกข์นะคะ เราสุขกับเรื่องอะไรแล้วเราจะทำมันต่อไป หรือว่าเราทุกข์กับเรื่องอะไรแล้วเราจะเปลี่ยนแปลงมันได้ยังไงนะคะ เป็นช่วงที่ เหมาะกับการคุยกับตัวเองนะคะ ในสิ่งที่เราต้องการจริงๆ แล้วก็ เหมือนจะพัฒนาชีวิตของเราเนี่ย ไปให้ดีขึ้นได้ยังไง หรือว่ามีความสุขมากขึ้นได้ยังไงนะคะ ดีในเรื่องของการเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตนะคะ ทบทวนตัวเองแล้วก็ใช้บทเรียนเพื่อพัฒนาตัวเองต่อไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีเลยนะคะ พลังงานแบบว่าไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้สั่นสะเทือนแรงมาก แต่ก็จริงๆมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดได้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะมาจากแบบ สิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อเนื่องมาแล้วจากเดือนที่ผ่านๆมา เพราะว่ามันเป็นการ retrograde เนาะ มันเป็นอะไรที่แบบเป็นผลกระทบที่ตามมา อะไรแบบนี้ค่ะ ก็อันนี้เป็น ข้อสรุปของเดือนนี้นะคะ วันที่ ดีของเดือนนี้นะคะ จะมีวันที่ 12 ที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ แบบถ้าใครอยากสร้างความมั่นคงในความสัมพันธ์ หรือว่าวางแผนการเงินกับคนรักในระยะยาวนะคะ วันที่ 12 วันดี วันที่ 19 นะคะ ที่จะเหมาะกับการเรียนรู้ ความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ พัฒนาตัวเองนะคะ วันที่ 22 นะคะ เป็นวันที่เหมาะกับการแบบผจญภัยนะคะ แสวงหาความรู้เดินทางนะคะ วันที่ควรระวังนะคะ มีวันที่ 17 นะคะ อาจจะ เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอาจจะเจอความท้าทายที่ไม่คาดคิดได้นะคะ เพราะว่าดวงอาทิตย์ opposite Uranus นะคะ อาจจะเจอสิ่งที่ไม่คาดฝันได้นะคะ แล้วก็หลังจากวันที่ 26 ตั้งแต่วันที่ 26 เป็นต้นไปก็ระวังการสื่อสาร ที่ไม่ตรงกันนะคะ แล้วก็การเดินทางที่อาจจะมีปัญหาได้ เพราะว่า retrograde in Sagittarius นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ไม่อ่านแล้วเนาะ เพราะว่าอ่านรายละเอียดไปให้หมดแล้วนะคะ แคปไป ไว้ดูได้นะคะ เป็นโดยรวมทั่วไปสรุปนะคะ ก็ใครที่สนใจในโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เรามีแพ็กเกจนะคะ ในเว็บ Smiley Fortune นะคะ ทักมาสอบถามได้นะคะ มันจะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับ ชีวิตของเราเองนะคะ เป็นบาร์โค้ดชีวิตของเราเองนะคะ เป็นบาร์โค้ดในด้านความรักของเราเอง หรือว่า บาร์โค้ดในสถานที่นะคะ destination ที่เราควรจะไปอยู่เนี่ย เราควรจะไปอยู่ที่ไหนนะคะ เป็น 3 แพ็กเกจแยกกันนะคะ เจาะลึกเลยนะคะ ให้แบบ เก็บไว้ใช้ได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ แล้วก็ทักมาถามได้ตลอดนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่มาฟังกันเนาะ มาเลทไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ยังทันเดือนนี้เนาะ <laughs> หวังว่าเดือนหน้าก็จะมีเวลามาสรุปให้ฟังอีกนะคะ ว่าพลังงานของแต่ละเดือนเป็นยังไง ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องทาง Smiley Fortune ด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีเดือนพฤศจิกายนที่แฮปปี้นะคะ แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่อยากทำ ได้เดินทางไปในที่ที่สนุกสนานนะคะ แล้วก็ได้ค้นพบความสามารถใหม่ๆของตัวเองนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ